สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Whale Review ผมปาล์มนะครับ เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะพามาชมรถคันนี้ครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ หรือจะเป็น Mu-X รุ่นเริ่มต้นนั่นเองที่หลายๆคนเรียกนะครับ แต่ Mu-X คันนี้นะครับก็คือ ออกรถพร้อมอย่างที่สภาพเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันก่อนนะครับ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็พาไปเจาะกันนะครับ ว่าจุดไหนที่เพิ่มเติมไปชมกันเลย มาครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ย ที่เพิ่มเติมนะครับ ผมจะพูดก็คือในส่วนของการเพิ่มเติมละกัน เพิ่มเติมก็คือจะมีเป็นไฟตัดหมอก แต่เป็นไฟตัดหมอก LED นะครับ ปกติรุ่นนี้ Mu-X Active จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ก็คือผมเติมตรงนี้ให้ ส่วนไฟเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ด้านหน้าเพิ่มแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้าง ด้านข้างคันนี้นะครับ ก็คือล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ล้อแม็กจะเป็น Lenso นะครับ RTI ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง NT สี่สองศูนย์ SD หรือถ้าเกิดชื่อเต็มๆของเขาจะเป็น Nitto สี่สองศูนย์ SD นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แม็ก Lenso กับยาง Nitto SD ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นภายในนะครับ ที่มีเพิ่มจากเดิม เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยครับ ภายในนะครับ รถคันนี้ เดิมนะครับจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ แต่เบาะหนังคือคุณลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นสีดำได้สีขาวนะครับ เบาะหนังดำได้ขาวปกติก็จะเลือกสีเดินได้ได้ ถ้าผมจะไม่ผิดจะมีอยู่ประมาณ สิบสาม สีนะครับ สีของด้ายกับรวมถึงเบาะเนี่ยก็คือจะมีสีดำสีเทา สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลเบนซ์ก็มีนะอ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ถัดมาพรมเข้ารูป หกดี ครับ พรมเข้ารูป หกดี ก็คือจะมีทั้ง สาม ตอนนะครับ เป็นของ Mu-X เบาะหนังก็ สาม ตอน พรมก็ให้ สาม ตอนเหมือนกัน ส่วนสีพรมเนี่ยก็คือเลือกได้เหมือนกันนะครับ ผมจะมีชาร์ตให้ว่าเลือกสีอะไร ได้สีอะไรนะครับ แล้วก็เห็นไกลๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นฝั่งนู้น ก็คือเป็น จอ เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ จอ Android เก้า นิ้ว พร้อมกล้องมองถอยหลัง เวลาถอยเดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหมครับ จอ เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ถอยหลังปึ๊บ ก็จะขึ้นเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ จอ Android นะครับ ดียังไง ก็คือ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือแชร์ Hotspot เข้าไปได้ นะครับ ก็ จะไม่ว่าจะเปิด YouTube นะครับ หรือเปิดแผนที่แล้วก็มี App Store ให้ด้วยนะ อ่า ฟังวิทยุอะไรได้หมดเลยนะครับ เอาอย่างนี้ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวผมลองแชร์ Hotspot นะครับ แล้วก็จะลองเปิดให้ดูว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับ อ่ะหลังจากที่ผม เชื่อมต่อ Hotspot เรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถ ดู YouTube อะไรอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมลองกดเต็มจอนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ หลายคนอาจจะ เดินหน้า ภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าพูดง่ายๆ เราสามารถดู YouTube หรือดูหนังนะครับ แล้วก็ขับรถไปได้ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่แชร์ Hotspot เข้าไป ก็ ผมกดออกมาอีกที หรือเราจะใช้เป็นเหมือน Google Map ก็คือแผนที่นะครับ ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ มีจอ Android เก้า นิ้วให้ แล้วก็พร้อมกล้องมองถอยหลังให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปข้างหน้านะครับ พร้อมโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถ นะครับ ว่าจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ แล้วก็ของของที่ได้ทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับสำหรับรถคันนี้ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active ที่แต่งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ แล้วก็ของแต่งทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่ของแต่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือจะมีไฟตัดหมอก LED ด้านหน้านะครับ มีล้อแม็ก Lenso RTI ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ยาง Nitto SD สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็เบาะหนัง สาม ตอนเลยนะครับ เลือกสีได้ แล้วก็เลือกสีเดินด้ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็พรมเข้ารูป หกดี นะครับ ก็เต็มคันเหมือนกัน แล้วก็มีจอ Android เก้า นิ้ว พร้อมกล้องมองถอยหลังให้นะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแส แสนหนึ่งหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ออกรถจบครบพร้อมทุกอย่างนะครับผ่อนต่อเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผ่อน แปดสิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากใช้เงินออกรถมากกว่านี้ หรือดาวมากกว่านี้ ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ก็คือตามเบอร์ผมด้านนี้เลยนะครับ สงสัยตรงไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรแต่งแบบไหนติดตามชมกันให้ดีนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.